วิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการโอนปีภาษีนะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องโอนแล้วรูปภาพไม่มานะครับ แล้วก็ ราคา ค่าเสื่อมราคาของสิ่งปลูกสร้างไม่แก้ไขนะครับนี่ก็คือยังเป็นราคาเดิมเอามาดูกันเลย การโอนปีภาษีนะครับ ไปที่ การจัดการทั่วไปบันทึกค่าตั้งต้นไปที่ภาษีนะครับ เลือกปี 256 แล้วก็ไปใส่ 2567มีคำสั่งเดิมอยู่เก่าเราลบทิ้งให้หมดนะฮะ เสร็จแล้วก็ ดูดีเนาะ2567แล้วก็บันทึก โอเคเสร็จแล้วก็กดรันกดแค่ครั้งเดียวนะครับ ใช้ Chrome นะ Google Chrome นะครับ รอสักครู่นะครับ จนกว่าโปรแกรมจะทำการโอนเสร็จนะ เสร็จเรียบร้อย ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วยังไม่ต้องทำอะไรเนาะแล้วก็กลับมาหน้าเดิมนะครับท่านก็ออกจากระบบไปก่อน เสร็จแล้วก็เข้าระบบใหม่ นะก็จะมีมาให้เลือกแล้วนะครับ เลือกเป็นปีปัจจุบันแล้วก็บันทึก เสร็จแล้วก็ออกจากระบบนะออกจากระบบก่อนเข้าไปใหม่ ก็มาหน้านี้ ข้อมูลจะมาให้เรียบร้อยนะครับ มาดูซิ สร้างเนาะ รูปไม่มี รูปนะรูปไม่มานะครับ โอเค ข้อมูลป้าย อันนี้ก็ไม่มีนะครับ วิธีการนะฮะ โปรแกรมที่เรียกว่าโปรแกรมเสริมนะครับ ที่ทางทีมงาน TaxGis Coach ได้พัฒนาขึ้นมานะครับ เรียกว่าโปรแกรม LTAX Pro นะครับ เปิดขึ้นมาเลยนะออกจากระบบก่อนเข้าระบบใหม่นะ Admin LTAX เหมือนกันนะครับ ไปที่ข้อมูล ข้อแรกก็ไปที่ข้อมูลสิ่งปลูกสร้าง รูปไม่มานะทีนี้ก็ไปที่ ปรับปรุงปรับข้อมูลรูปภาพทั้งหมด โปรแกรมก็จะไปดึง ถึงจะโอนมาหลายปีแล้วก็ตามนะครับ ถ้าเคยมีการ สิ่งปลูกสร้างตัวนี้เคยมีการ เขาเรียกอะไร เคยบันทึกรูปไว้นะครับ โปรแกรมจะไปดึงมาตั้งแต่ปี 64 65 66 มาเลย แล้วก็จะเอาล่าสุดมานะครับ โปรแกรมกำลังไปตรวจสอบชื่อรูปชื่ออะไรต่างๆนะครับ ที่อยู่ในระบบเนาะโอเค มาแล้ว ดูรูปสิ่งสร้างเนาะ นี่นะครับ จากที่ไม่มีเนาะ อันนี้ของเขาไม่มีอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมฮะมีมาแล้วนะครับ โอเคนี่คือสิ่งปลูกสร้าง แล้วก็อย่างหนึ่ง นะครับโทษทีไปเลยไปที่ป้ายเลย ป้ายนี่ก็ยังไม่มาเนาะก็ไปที่ปรับปรุงข้อมูลรูปภาพทั้งหมด เพื่อความรวดเร็วนะจริงๆเราต้องไปปรับรูปข้อมูลของแปลงที่ดินด้วยนะครับอันนี้ก็มาแล้วอันนี้ก็คือของเก่าเขาไม่มีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรากดไปดูนี่ก็มาที่นี่ได้เลย โอเคนั่นคือเรื่องของรูปนะ ต่อมานะครับ ราคาค่าเสื่อมราคา ก็ไปคลิกที่ คำนวณนะครับค่าเสื่อมราคาสิ่งปลูกสร้าง โปรแกรมก็จะไปทำเหมือน ปกติของ LTAX เวอร์ชัน4นี่คือต้องไปเปิดสิ่งปลูกสร้างทีละอันแล้วก็บันทึก ค่าเสื่อมราคาถึงจะแก้ไขใหม่แต่นี้ก็คือใช้โปรแกรมทำให้เลยนะครับไปเปิดเหมือนกันนี่แหละนะ อันนี้เป็นโปรแกรม LTAX Pro นะครับ โอเคจะไปคำนวณให้ ทั้งเรื่องรูปนะครับทั้งเรื่องราคาเสื่อมราคาแล้วก็ไปดำเนินการต่อได้เลยนะครับ ในการที่จะไปจะทำปรส3ปรส1เรียบร้อย โอเค นะครับ สนใจอยากได้โปรแกรมดีๆแบบนี้นะครับช่วยในการทำงานแก้ปัญหาต่างๆนะครับไปที่ สิ่งที่ท่านจะได้ก็คือ มาฝึกอบรม นะครับ www.ajrwirapong.com นะครับจะมีตารางการฝึกอบรมอยู่ ไปดูรายละเอียดได้ตามนั้นนะครับหรือก็ถ้าอยากจะฝึกอบรมส่วนตัวนะรีโมทไปสอนนะครับก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งแต่เบิกไม่ได้นะท่านต้องจ่ายเองนะครับโอเควิดีโอนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ